ถ้ารอบนี้หมดก็คือหมดเลยนะผมยังไม่ยื้อแล้วนะ ไม่ยื้อละ มันเริ่มใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วถ้ามันตกคราวนี้ก็เกินไปละ มา สุดท้ายนะถ้าตกจริงๆนะคือดวงซวยเติบ เลิกเลยนะ นะครับ ก็ สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่เกม คลีโอพัตรา อีกเหมือนเดิมนะครับก็ เมื่อวานนี้ครับลองเล่นสูตรที่เพื่อนๆนะครับแนะนำมานะครับว่าให้ซื้อ free spin แล้วก็ เล่นตลกกับมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นพนันกับมันนะครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตซื้อ375แล้วกันนะครับ ก็ไปชมมา 3,000 นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะมาดูกัน ไอ้ยะ สงสัยดวงวันนี้จะไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ย อ่ะ ผมจะหมุนจนกว่ามันจะได้คูณ4นะฮะบวก4 free spin นะ เอ้ยบวก4ตัวคูณนะ ถ้าไม่ได้นะผมไม่ยอม เอาดิสักรอบนะครับ มา ถ้าไม่ได้ก็ผมก็จะลงแบบนี้นะครับสดๆไปเลยนะครับเรียวๆมา เฮ้ย3รอบละ รอบนี้รอบที่4อะ3รอบแล้วนะ รอบนี้รอบที่4มา ตกไป4รอบมันก็เกินไปแล้ว รอบนี้รอบที่5อ่ะ ถ้าตกอีกนี้ผมยอมเลยนะ ยอมเลยอะ อ่ะถ้าตกอีกยอมเลย มา ตกอีกผมยอมเลย ใหญ่ขนาดนี้ยังตกอีกโอ้ย หัวดอเอ้ย อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เอาได้อีกรอบหนึ่ง บางทีดวงมันก็ไม่เหมือนกันคนเราอ่ะ ดวงไม่เหมือนกัน สุดท้ายละถ้าไม่ได้ก็คือจบละ 3,000 โดนมาละสงสัยโดนมันต้องยอมมันนะ ยังได้อีกรอบหนึ่ง โอ้โห อะไรของมันวะทำไมมันตกแต่ อ้าวรอบสุดท้ายแล้ววะ ถ้ารอบนี้หมดก็คือหมดเลยนะผมยังไม่ยื้อแล้วนะ ไม่ยื้อละ มันเริ่มใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วถ้ามันตกคราวนี้ก็เกินไปละ มา สุดท้ายนะถ้าตกจริงๆนะคือดวงซวยเติบ เลิกเลยนะ นะ ครับ 3,000 นะครับมาได้รอบสุดท้ายนี่มันก็หมดตูดเหมือนกันนะ มาฮะสวย ไม่กลัวอะไรตัวคูณเราเพิ่มทีละ5ทีละ4นู่น มา แต่ว่ามันไม่จ่ายเลยนะ อย่ารู้มากอย่ารู้มาก โอ้โหรู้มากจริงๆนะ รู้มากจริงๆนะ เอ้ย ไปยาวๆหน่อย โอ้โห เพื่ออะไรเนี่ยมาแค่นี้เพื่ออะไร โอ้โหรู้มากอีกแล้วจะไหลอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย มา โอ้โห สงสัยวันนี้ต้อง ไปเร็วหน่อยแล้วกันเพราะว่า โอ้โหเหลืองขนาดนี้ โอ้โห โคตรเสียดายเลยเมื่อกี้เนี่ย เออ โอ้โห โอ้ยโคตรเสียใจ โอเคนะครับก็ ยอมนะครับเพราะว่าเอามา 3,000 ก็โดนไปละ โดนไปเยอะด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าประสบการณ์ เฮ้ยแต่มันยังได้อีกรอบหนึ่งนะเว้ยเนี่ย โอ้ย ได้มา800เลยนะ ได้มา800แบบนี้เราก็ต้อง เพิ่มให้มันหน่อยสิ คือเราต้องหมดไปคนละรอบเลยนะ ต้องหมดกันไปข้างหนึ่ง อ่ะขอเล่นเดิมพันแล้วกัน โอ้โห อ่ะอีกรอบหนึ่ง ดวงเรากำลังจะมาแล้วเพื่อน อีกรอบหนึ่งถ้าตกขึ้นมานี่ก็อ่ะจบละ เอ้ย โอเคนะครับเพื่อนๆได้ขอให้มันได้แบบเมื่อวานนี้หน่อยแล้วกัน ขอทุนคืนก็ยังดีนะ ขอทุนคืนก็ยังดี 3,000 นะขอทุนคืนก็ยังดีนะครับ เพื่อนๆ เอ้ยสวย ไหลสุดๆหน่อยสิคลีโอพัตรานะครับผมไหว้ละไหว้ละนี่ผมยกมือไหว้อยู่นะ ไปให้สุด อีกได้ไหมแม่ เฮ้ย เท่าไหร่คอมโบนี้500นะ เอาเรื่องก่อนแล้วเบ็ด10 บาทนะเพื่อน629 บาทอย่างน้อยก็เสียน้อยแล้ววะ แต่มันยังเหลืออีก7 free spin นะครับเราอย่าเพิ่งยอมแพ้คูณ17ด้วย เมื่อวานนี้สถิติสูงสุดแล้วคูณ49นะ มา ค่อยมีกำลังใจหน่อยสวยงามเพื่อน แล้วยังไงต่อไปต่อยาวๆคูณ33แล้ว37เอาเรื่องจัดไปยาวๆสถิติใหม่ โอ้ยคูณ45แล้วไหลต่อคูณ49แล้ว ถ้าอันนี้ไปอีกสถิติใหม่โอ้โห แจ่มมากนะครับคอมโบนี้ถือว่าสุดยอด เท่าไหร่ 1,400เอาเรื่อง เอาเรื่อง มาขออีกอุ้ยขออีกรอบหนึ่งยาวๆ ขออีกรอบหนึ่งยาวๆดิ ทุนคืนก็ยังดี แม่ น่าจะได้แค่ทุนคืนนะครับเพราะว่าผมต้องยอมมันนะเพราะว่ายังดีกว่าเสียเยอะนะครับ แม่เกือบไม่รอดนะ ขอทุนคืนก็ยังดี ขาดทุนน้อยเดียวก็ยังดีนะครับ ยังดีกว่าขาดทุนเยอะ ไม่ขาดทุนก็เลยไม่ยิ่งไม่ขาดทุนเลยยิ่งดี โอเค นะครับ ขาดทุนไป200นะครับก็โอเคแล้วเนาะ พอแล้วเนาะเพราะว่า